สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็พามาชม สวนน้อยๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยี่หร่าครับผม เขาก็กำลังแตกยอดเนาะตรงนี้เนาะ สวยงามหอม ไปกินกับลาบได้ครับผม แต่ส่วน ต้นนี้ ก็จะเป็นต้น มะอึเนาะ มะอึกหรือมะอึนี่แหละเนาะ <laughs> มะอึกมากกว่า ต้นเขากำลังงามเลยครับผม มีหลายต้น ตรงนี้ก็กำลังออกดอก เนี่ยตรงนี้ เขาก็กำลังออกดอก ต้นอวบดีจังเลยครับผม ต้นอวบดี เนี่ยดอกก็สวยสวย สีเขียวสวยงาม ก็หันดูรอบๆครับผม เผื่อจะได้ชมอย่างอื่นมั่งเนาะ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็น ต้นไม้ล่ะครับผม เพราะว่าเราชอบต้นไม้เนาะไม่รู้ว่าใครชอบหรือเปล่าเนาะต้นไม้ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับผมตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกเนาะ ต้นท่วมหัวเลยครับผมพริก ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับผม มี แก่บ้างเนาะเป็นก้ามปูแล้วก็มีสีก้ามปูเนาะ ต้นใหญ่ นี่ครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นเล็กครับผม มีผักหูเสือด้วยเนาะตรงนี้ นี่เอาไปจิ้มลาบจิ้มน้ำพริกได้ ตรงนี้ก็จะมีลูกแล้วต้นใหญ่สองส่วนตรงนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มีหลายต้น นี่ครับมีหลายต้นสูงท่วมหัวเหมือนกันตรงนี้ พามาชมสวนครับผมวันนี้ ฝากรับชมด้วยนะครับผม สีเขียวขจีสวยงามครับผม มีดอกบัว สวยๆด้วยเนาะตรงนี้จะเป็นกระถางบัว นี่ก็จะเป็นกระถางบัวสวยงาม วันนี้ก็ชวนมา ชมสวนดอกไม้เนาะ ปลูกห้อยกระถางก็สวยครับผม ต้นหน้างัวนี่ก็สวยงามครับผม สวยงาม ครับสวยงามทั้งนั้นเลยครับผม โชคเก้าชั้นก็สวยเนาะ มีแต่ต้นไม้มงคลครับผมส่วนใหญ่เนาะ เนี่ย ต้นไม้มงคล นี่ก็ลูกดกจังเลยเนี่ย นะ ลูกดกมากเลยเนี่ย สงสัยจะกินไม่ได้เนาะ แต่เขาสวยแหละ เนี่ย ตรงนี้ยิ่งสวย ดอกแล้วลูกดกด้วยตรงนี้ เดินชมต่อครับผม เดินไปรีวิวไปเนาะ มีใบเหมือนพัดเลยเนาะ ตอนเนี้ย ใบเหมือนพัดเลย ครับตรงนี้สวยงามมากลาย สวยงามมากตรงนี้ ลายเหมือนนกคุ้มเลยครับผม ผมก็เรียกไม่ถูก ก็มี มะกรูดด้วยเนาะตรงนี้เนาะ ต้นมะกรูดตรงนู้นก็มีต้นมะกรูด3 4ต้น5ต้นตรงนู้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดสีครับผม สับปะรดสีนี้ถ้าเขาออกดอกนี้จะสวยมากเลย นี่ครับ ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจด้วยครับผม ตรงนี้ก็สวย คงจะไม่ใช่ข่าครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นข่าหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นต้นไพรเนาะ ต้นไพร ส่วนตรงนี้ก็ลายสวยครับผม พามาชม และชวนชมเนาะ ตรงโน้นชวนชม ตรงโน้นชวนชมต้นสวยมาก ฝากรับชมด้วยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ